ก็ผมสำเริงนพเกล้า อดีตก็รับราชการแต่ early ออกมาก่อนกำหนด 3 ปี ก็ เมื่อมาอยู่บ้านก็ คิดจะทำอะไรกับที่ดินของตัวเอง ก็คือมาสร้าง โคกหนองนาโมเดลตามกระแสนั่นแหละครับ ก็ คิดว่าช่วงนี้ก็จะทำเรื่องความพร้อมในเรื่อง พื้นสภาพพื้นที่ให้เอื้อต่อการทำเกษตร ครับ ก็จะมีอันดับแรกที่จะต้องทำก็คือแหล่งน้ำ ก็มีบ่อหลักจากบ่อหลักก็จะเชื่อมโยงเข้าไปที่คลองไส้ไก่ บางช่วงก็ต้อง ใช้วิธีฝังท่อลอดไปตาม เชื่อมโยงกันไประหว่างคลองต่อคลอง ให้ระดับน้ำถึงกันหมด พืชผักที่เป็นพืชเรี่ยดินก็มีพืชผักสวนครัวก็มีปลูก ไม่ถึงขนาดจะออกไปจำหน่ายนะครับ ในระหว่างนี้เพราะว่า ค่อนข้างแล้ง ส่วนในท้องนาก็ตอนนี้ก็ ปลูกพืชบำรุงดินไว้ก็คือปอเทืองกำลังออกดอกสวยเลยครับตอนนี้ ครับในส่วนของป่าไม้ก็จะสร้างเป็นป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ก็จะลงพวก ไม้ใช้สอยก็ประเภทพยุงยางนามะค่ามะฮอกกานี หลายๆวันแล้วในเนื้อที่ประมาณ16ไร่เฉพาะในส่วนของป่านะครับในส่วนของที่นาก็ที่เหลืออยู่ก็ประมาณ7ไร่ ในส่วนของแหล่งน้ำรวมทั้งคลองไส้ไก่นะเวลานี้ก็ไม่น่าจะน้อยกว่า3ไร่ พืชในระดับ ไม้กลางก็คือไม้ผลซึ่งแทรกลงไปก็เป็นพวกเงาะพวกลำไย อาจจะทุเรียนก็เพิ่งจะลองเพิ่งเริ่มในส่วนนั้นแล้วส่วน มีพวกละมุดพวกนี้ก็ได้ทานลูกแล้วนะครับในส่วนของ มะยงชิดก็มีกำลังออกลูกเหมือนกัน ในก็จะเป็นแหล่งรายได้หลายๆอย่างใน รายได้ระยะใกล้ๆก็จะเป็นพวก แหล่งน้ำที่สร้างขึ้นมาที่เลี้ยงปลาไว้ นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งส่วน รายได้ในส่วนของป่าไม้ตอนนี้ก็ ฟืนที่เกิดจากไม้อายุ10 ปีขึ้นไปนี่ไม่ต้องถึงขั้นตัดต้นแล้วครับ แค่กิ่งก้านตัดแต่งลงมานี่ก็เผาถ่าน เป็นรายได้ในส่วนนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมา ส่วนในระยะยาวก็จะไม้ที่ใกล้กันในส่วนที่จะตัดออกอันนั้นก็จะแปรรูปส่วนหนึ่งก็ได้แปรรูปไปแล้วทำเป็นระเบียงไซทำเป็นสะพานทางเดินอันนี้ก็คือใช้งานได้แล้วเป็นตัวอย่างว่าปลูกป่าไว้ แค่ระยะ10 ปีก็สามารถนำมาใช้สร้างบ้าน สร้างอะไรได้หลายอย่างนะครับตามต้องการ